ซึ่งทดลองขับแล้วก็จี๊ดจ๊าดเราสั่งตัดพิเศษสำหรับคันนี้โดยเฉพาะ ครับ สวัสดีครับวันนี้จะให้ดูกับเจ้า RAPTOR V6 เบนซินกับการจัด fitment แบบไม่ยกสูง ล้อหนาๆ แน่นๆ เรามาดูที่ล้อกันตัวนี้เป็น ล้อแม็ก forged 2 ชิ้นจากอ v ิแลกเป็นล้อ forged เลยนี่ 2 ชิ้นเห็นไหมครับ ขนาด 20 คูณ 10 ET -30 สเปคนี้เป็นสเปคเราสั่งตัดพิเศษสำหรับคันนี้โดยเฉพาะเพราะว่าส่วนใหญ่แม็ก 20 จะเป็นหน้ากว้าง 9 ของเราเล่นเป็น 10 นิ้วเลย จะเห็นว่าล้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ล้น การใส่ล้อลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้การขับขี่เนี่ยนิ่งขึ้น มันจะนิ่งกว่าการที่ใส่ล้อที่เป็นออฟเซ็ตลบหรือล้อถ่างเยอะๆ คันนี้ด้านหน้าเราใส่ยางเป็น 305 55 20 ไม่มีการยกการหนุนหัวโช้คใดๆทั้งสิ้นนะครับเลี้ยวไม่ติดผลจากที่เราใส่แม็กเป็นออฟเซ็ตบวก ส่วนด้านหลังเราเปลี่ยนสปริงใหม่โหลดลงมา 1.5 นิ้ว จะเห็นว่ารถคันนี้ท้ายจะไม่โด่งเปลี่ยนสปริงใหม่ เป็นสปริงของ YA นี่โหลดหลังลงมา 1.5 นิ้ว ชุดเบรกคันนี้เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งชุดเบรกก็เป็น พานาหน้าหลังจานหน้า 405 จานหลัง 380 ส่วนอุปกรณ์อื่นๆสำหรับคันนี้ อธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะท่อไอเสียเป็นปลายคู่จาก JTC นี่เสียงก็จะลั่นๆกว่าท่อติดรถสักหน่อย แล้วก็ จะมีตัว roller shutter นี่เป็น roller ไฟฟ้าจาก Mountain Top นี่กดรีโมทตึ๊ด เปิดเลยอย่างที่เคยเห็นที่เรา ติดตั้งไปหลายคันนะครับ มีไฟ LED ด้านในให้เรียบร้อยหมดสำหรับ roller ไฟฟ้าตัวนี้ ส่วนห้องเครื่องยนต์ทำอะไรบ้าง คันนี้มีการปรับแต่งเพิ่มแรงม้าเรียบร้อยแล้ว นี่ ตัวนี้มีกล่องเพิ่มแรงม้านะครับ จากค่าย DTE แล้วก็จะมีกล่องคันเร่งไฟฟ้า ซึ่งทางบริษัทก็เคลมว่าเพิ่มมาจากเดิมมาประมาณ 30 กว่าตัว ซึ่งทดลองขับแล้วก็จี๊ดจ๊าดน่าดู แล้วก็จะมีท่อ ID ชุดท่อ ID จาก พร้อม blow off HK จากค่าย JTC Titanium ตัวนี้เราเลือกเป็นสีดำจะได้ดู ดุๆหน่อย นี่ ออปชั่นเพิ่มเติม ไฟหน้านิดนึงจะมีติด ตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะมีความเข้มอยู่ที่ 40%จะเห็นว่าไฟหน้าจะดูเป็นออก ทึบๆดำๆนิดนึงให้เข้ากับสีตัวรถนี่จัด fitment ประมาณนี้สำหรับคนที่ใช้ RAPTOR V6 ต้องการขับด้วยความเร็วสูงๆ fitment ล้อยางประมาณนี้ผมบอกเลยว่าขับได้ดีพอๆกับล้อเดิมติดรถเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะใส่ล้อที่เป็นล้อล้นกันเยอะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยความนิ่งจะสู้กับการแต่งแบบนี้ไม่ได้ สนใจตกแต่งรถรูปแบบต่างๆ ติดต่อเราได้นะครับ บริษัท Gazzy 4 Wheel Drive จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ